สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายเพ็ญนอร์เวย์คนไทยในต่างแดน เอาดอกไม้สีเหลืองอร่ามมาฝากเพื่อนๆค่ะ ดอกไม้ยามเช้า สีเหลืองอร่าม สีเงินสีทองค่ะ จากยายเพ็ญนอร์เวย์คนไทยในต่างแดนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามชมให้กำลังใจด้วยค่ะ ส่งใจไปกับดอกไม้ถึงเพื่อนทุกคนค่ะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนจงโชคดี มีความสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไปคิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทองนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมและให้กำลังใจ ยายเพ็ญนอร์เวย์คนไทยในต่างแดนค่ะ ช่องเก็บผักเก็บเห็ด แต่คลิปนี้ฝากดอกไม้มาถึงเพื่อนทุกคนค่ะ
Nei, jeg tenker nei. Jeg ville bare
หากดอกไม้สวยก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ สวัสดีค่ะ